ครบ1,000แล้ว แล้วมาเจอช่องนี้ได้ไงคะเนี่ย มาเจอได้ไงเอ่ย
เจอวันแรกต้องบอกว่าโค้ช คงต้องให้สมญานามเลยนะคะว่าเป็นโค้ชสะกดวิญญาณ
โอ้สะกดวิญญาณ
พี่เนี่ย จบปริญญาเอกนะคะพี่
โอ้ย
เนี่ย ฟังคนบรรยายมาเยอะและผ่านการ อบรมในหลักสูตรใหญ่ๆมาเยอะมาก โค้ชจบแค่ปริญญาตรีเลยเหมือนภาษาอังกฤษเองอะแต่ยังไม่แข็งแรงเลยแต่ภาษาไทยแล้วก็จิตวิญญาณในการสอนของโค้ชเนี่ยสุดยอดมาก ใครที่ ถ้าสมมติมีความรู้สึกและมีความต้องการในเรื่องที่โค้ชพูดเนี่ย พอมาฟังโค้ชแค่ไม่เกิน10วินาทีอะจะต้องหยุด แล้วก็แอบเข้าดูโค้ชมาตลอดมาเรื่อยๆไม่ได้ดูเล่นๆนะคะดูจริงจังแล้วก็มีจดด้วยในบางครั้งอย่าง พอหนึ่งเนี่ย จดเพราะว่าในเรื่องการไลฟ์มันมีรายละเอียดนะคะ แต่ว่าในเรื่องของการปักตะกร้าเนี่ยวันนี้โค้ชสอนละเอียดแล้วก็ ทำได้เลยจริงๆเราก็ใช้ CapCut ในการตัดต่อวิดีโอเล่นของเราเองอยู่แล้วแต่ว่าเราไม่ได้มีรายละเอียดในเทคนิคบางอย่าง ซึ่งพอโค้ชสอนเนี่ยอ๋อเราก็ get เลย แล้วก็คิดว่า โค้ชจะเป็นแสงสว่างให้กับคน อีกหลายๆคนที่แบบที่โค้ชตั้งใจค่ะพี่ขอให้กำลังใจโค้ชนะคะรักโค้ชมากๆเลยถ้ามีโอกาสอยากไปเจอหน้าไปเจอตัวจริง